เห็นแล้วขนลุก ทิมพิธาไปเยือนโคราช แต่โซเชียลสังเกตเห็นบางอย่าง บนอนุสาวรีย์คุณย่าโม ยังคงเดินหน้าขอบคุณประชาชนไปตามจังหวัดต่างๆในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง สำหรับทีมงานของพรรคก้าวไกลและตัวหนุ่มทิมพิธาเอง ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราช แน่นอนว่าได้รับการต้อนรับอย่างคึกคักจากประชาชนในจังหวัดดังกล่าว โดยขณะที่ทางด้านของทิมพิธากำลังได้เข้าสักการะกราบไหว้อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโมอยู่นั้น กลับมีชาวโซเชียลได้สังเกตไปเห็นว่าผ้าสบายที่ห่มองค์ท้าวสุรนารีอยู่นั้น เป็นผืนผ้าสบายสีส้ม ซึ่งจะด้วยเหตุบังเอิญหรือไม่นั้นก็คงจะอดคิดไม่ได้ เพราะสีประจำของพรรคก้าวไกลก็คือสีส้มนั่นเอง แต่จากข้อมูลที่ได้มาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้น ก่อนจะมีการเลือกตั้งทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้เป็นประธานประกอบพิธีถวายเครื่องบวงสรวง เพื่อสักการะองค์ท้าวสุรนารีไปก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งมีการอัญเชิญผ้าสบายขึ้นห่มองค์ท้าวสุรนารี และผืนสบายดังกล่าวก็เป็นสีส้มนั่นเอง งานนี้ชาวออนไลน์ต่างพากันแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีหรือไม่ ที่แม้แต่ผ้าสบายของคุณย่าโม ก็ยังเปล่งประกายเป็นสีส้มให้กับหนุ่มทิมพิธาอีกด้วย